ส่วนพี่ต้าทำอะไรอยู่ครับ
อ่าพี่ตั้นทำอะไรอยู่ครับ น้องถาม
แซะคอนกรีตฮะ
ใช้คอนกรีต
จะต้องดีเหรอครับ
<laughs> ไปดูดิไปดูเขาทำอะไร นี่นี่เขาทำอะไรเนี่ย นี่เขาทำรั้ว เห็นไหมพี่เขาทำรั้ว
ตำรั้วด้วยครับ
อืมแม่สวัสดีครับ
นะครับ
<laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องติวครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่บ้านเดี่ยวเกาะจันทร์นะครับอำเภอเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรีนะครับ มาชมหน้างานนะครับ แล้วก็ดูทีมช่างนะครับ ว่าทีมช่างทำอะไรถึงไหนกันแล้วนะครับ มาอัปเดตกันหน่อยนะครับ หลังนี้นะครับที่ประเมินไปก็เดี๋ยว ก็ยอดประเมินก็ผ่านแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมีการโอนกันนะครับ
ผ่านแล้ว
ผมวันวันพุธนี้ก็มีโอนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ช่างก็จะ เดี๋ยวเราก็ให้ช่างทำความสะอาดนะครับ ส่วนหลังนู้นก็มี
โอ้แล้ว
คนอยู่แล้วนะครับ โอนแล้วนะครับทำเลดีนะครับน้องติวตรงนี้เราอยู่ใกล้กับ
โรงเรียน
โรงเรียนอนุบาลเกาะจันทร์เนาะ
ครับ
อืม ตรงนั้นพี่ตั้นก็มาพี่ตั้นเขาทำอะไรไม่รู้แต่น่าจะแต่งเตรียมทาสีหรือเปล่า
น่าเรียนได้
<laughs> พี่ตั้นพี่ตั้นก็แต่งเตรียมทาสีหรือเปล่า
อะไร
สวัสดีครับ พี่ตั้นแต่งเตรียมทาสี <laughs> นี่หลังนี้ก็โห เก็บอะไรบ้างไม่รู้ เก็บรายละเอียด
เรียบร้อยละเอียด
เก็บทาสีเนาะ
ครับตาดี
อืมตรงนี้เป็นคอนกรีตสแตมป์นะครับ ที่เราลงไปในคลิปคลิปเรียวคอนกรีตสแตมป์สีสวยๆเลยเนาะเป็นโรงจอดรถมาตรฐานเลยเนี่ย แข็งแรงนะครับของเรา
แต่จะตามครับ
ใช้ปูน สเต็งสองสี่ศูนย์กันเลยเนาะติวเนาะ
ใช่ครับ
ความแข็งแรงของวัสดุ Strength of Material นะติว
ครับ
โอ้เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นที่ช่างทำอะไรบ้างให้น้องติวถือกล้องหน่อยให้ค่าติวถ่ายอ่ะปึ๊บระวังนี้นะครับ ระวังนิ้วนะ โอเค มาเลยครับนี่มีอัปเดตมีกระเบื้องพื้นมาแล้ว
เดี๋ยวบอกมาแล้วใช่ไหมครับ
กระเบื้องพื้นขนาดเท่าไหร่หกสิบคูณหกสิบเซนติเมตร เดี๋ยวจะปูพื้น
เอา
แต่ตอนนี้เขาทาสีรองพื้นบ้านแล้ว
ส่วนพี่ต้าทำอะไรอยู่ครับ
อ่าพี่ตั้นทำอะไรอยู่ครับ น้องถาม
แซะคอนกรีตฮะ
ใช้คอนกรีต <laughs> ไปดูดิไปดูเขาทำอะไร
จะต้องดีเหรอครับ
นี่นี่เขาทำอะไรเนี่ย นี่เขาทำรั้ว เห็นไหมพี่เขาทำรั้ว
ตำรั้วด้วยครับ
อืมแม่สวัสดีครับ
นะครับ
อืม
กระเบื้องมาหกสิบคูณหกสิบเซนติเมตร
อ่าฮะ
เนี่ยแล้วพวกอะไรนะปูนกาวแล้วแล้วปูนน่าจะมาช่วงบ่าย
ไป
อ่าเขาต้องใช้ปูนผสมกับทราย เห็นไหมทรายมาแล้วทรายหยาบ
อ๋อ ปูนบนผสมตาได้ไหมครับ
ทรายหยาบนะครับแล้วก็มีปูนกาวด้วย
ตาหยาบ แต่ว่าบุญมาตอนบ่ายได้ไหมครับ
ใช่ใช่ปูนปูนก่อฉาบเขาจะให้ปูนก่อฉาบมาตอนบ่าย
อืม
อืม เป็นในอัตราส่วนที่ช่างเขาชำนาญนะ
ตำนาน
ครับผม อืมเห็นไหม รั้วเดี๋ยวเขาทาสี
ครับ
ข้างในก็มีมาดูข้างในมันเขาเก็บ มีทาสีแล้ว
ตาดีจังแล้ว
โอ้สวยเลย
สวยครับ
เนาะ
ครับ
เนี่ยทำเป็นสีขาวสวยเลย
ตาสีขาว
อืม
บ้านก่อนครับ
ครับ
ตามไหนครับ
ครับ
บ้านตรงนู้นหรือบ้าน
ตรงไหนครับ
ตรงนู้น
อ๋อหลังสองใช่ไหม
ได้ครับ
ครับ เดี๋ยวโอนเข้าวันพุธ
ตั้งตั้งบ้านเหมือนกันได้ไหมครับ
ใช่ครับเหมือนกันครับ นี่เดี๋ยวพี่เขาช่างเขาทาสี
ห้องห้องน้ำปูกระเบื้องแล้ว
ห้องน้ำปูกระเบื้องแล้วเดี๋ยวเขาเตรียมปูกระเบื้องพื้นนี่เขาเก็บสีก่อนเห็นไหม
สติต่อได้ไหมครับ
ระวังโดน สวยงามสวยงามเนี่ยสีเริ่มสวยแล้วเป็นสีขาวแล้วเนี่ย
สวยงามครับ ตรวจตรงนู้นเนี่ยแต่ตั้ง
ตรงนั้น หลังที่สี่เขาทำอะไรอยู่ ฮะ
ตาแนว
ใครเนี่ย
ฮะ
พี่ตัน
โนวิสัน
ทำไม
หลังที่สี่เขาขึ้นโครงไว้เดี๋ยวเรานัดช่าง ทีมช่างมาทำโครงหลังคา
มาทำกองหลังคาเสร็จแล้วก็ก่ออิฐใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับพี่ตันเขาทำอะไรวันดี
จะทำมาอยู่
เล่นอยู่
เรียนอยู่ครับ
เรียน
ฮ่าฮ่า
อันนั้นได้ไหมครับ
น่ะเดี๋ยวเขาเข้าหลุดนะครับ
ครับ
อืม
ของหายากด้วยนะ
<laughs> เอาไว้ทำอะไรเอาไว้แซะเหรอ
แซ่ไว้ก็อะไรอะ
แซะสูงใช่ไหม
แซ่สูงๆอะ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอ่ะ โอ้มันใหญ่เป็นช่างนะเนี่ย อืม เดี๋ยวเราก็เอาอลูมิเนียมมาใส่นะลูกแล้วก็ติดไฟก็จะเสร็จแล้วก็ทำ
หายากด้วยนะไม้น่ะ หายากโคตรต้นของเองนะ เออ
อืม
เขาเรียกว่าอะไร
โอ้
มีเจ็ดโรงเรียนด้วยครับ
นี่ด้านหลังเห็นไหมด้านหลังติดโรงเรียนเห็นไหม
เมื่อก่อนดำดิบอันนั้นได้ไหมครับ
ฮะ
เมื่อก่อนดำดิบตรงนู้นได้ไหมครับ
ครับ
ถ้าผมไปเจ็ดตรงนู้นครับ
อืม อะไรนะ
เมื่อก่อนดาวดิฟนั้นได้ไหมครับ
ใช่
คลิปอะไร
ทำได้ใช่ไหมครับ
ครับผม
คลิปอะไรบอกมาดิ
ที่ผมบอกว่าผมเคยไปแข่งโรงเรียนโรงนู้นครับ
อืม อ๋อ ที่เขาไปแข่งอันนี้
แข่งกัน
โรงเรียนอนุบาลเกาะจันทร์ใช่ไหม
ได้ครับ
โอ้
เจอครูไหมล่ะ
อืม
เดินครับ
ครูตาลเนาะ
ทุกท่าน
<laughs> ตาล โอ้เดี๋ยวพี่ตันเป็นช่างเลยเลยมาแจ้งเนี่ย เนี่ย
อะไร
<laughs> เศษปูนใช่ไหมเดี๋ยวเก็บสีเก็บอะไร เรียบร้อยเลย เยี่ยมมาก อืม โอเคเดี๋ยวทาสี
ตาดีเด็ดแล้วก็จิตไปใช่ไหมครับ
ครับครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาเก็บหลังนู้นหลังที่สอง
หลังที่สอง
น้องจิวไปไหนวันนี้นอนกับยายป่ะ
เป็นเหลือยายครับ
อุ้ย ดีมากดีมาก
ต้องมีเวลาพักของผมมันครับ
แล้วเวลาวันพักวันงานอดิเรกก็ไปอยู่กับยายใช่ไหม
ครับ ได้ครับ
ไปหาญาติพี่น้อง
ไปหาญาติพี่น้องครับ
อืมใครบ้างกีตาร์
ติดมีกีตาร์การ์ตูน
ใครอีก
ใบบัว
โอ้ แล้วน้องอีกคนนึงอ่ะ น้องผู้ชายชื่ออะไร
ตูโม่
ทูโม่เออ โอเคดีมาก อืมมาดูข้างหน้าต่อ
ไปดูหน้าเราเจอเลยครับ
แล้วถ่ายเห็นไหม
เห็นครับ ตาจี
อืมทาสี พ่อพ่อไปจับสี โดนสี
เจ๋งอ่ะ
โอเค นิวตันบอกพี่ว่า ฝากช่องอะไร
อะไรนะ
จันปากต้องไหนครับ
ฝากติดตามนะครับ
สำหรับใครก็แบบ <coughs> รับชมคลิปเสร็จแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืม กดจะกดกระดิ่งแจ้งเตือน <coughs> เพื่อจะไม่พลาดทุกการรับชมของคลิปวิดีโอเรานะครับผมสำหรับวันนี้มาแค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าคลิปหน้าเราจะไปทำอะไรก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ